โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Alive Island นะลิ้นเริ่มพันนะครับผม โอเคนะ ในวันนี้เนี่ยเราได้ทำการพลีชีพเพื่อรี status เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเอา status ไปใช้กันดูนะครับ นั่นคือ status ตามนี้นะครับ ผมเป็น Attack ยี่สิบหก นะครับ อ่า เอส ที อาร์ เนี่ย Strength นะครับเป็น สิบห้า Def แปด นะครับ เอช พี หก นะครับ แล้วก็อ่าหิวอาหารหิวน้ำนะครับ อย่างละหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมครับกับ Alive Island ในวันที่หนึ่งฮะ เอาละครับ เข้ามาในคืนแรกแล้วนะฮะ อย่างแรกเลยก็คงต้องฟาร์มทรัพยากรต่างๆนะ อ่า เอส ที อาร์ สิบห้า เนี่ยนะ มันจะได้กระเป๋ามาทั้งหมด สามสิบห้า นะครับผม จื้อได้มาเยอะเลยนะครับ ทำให้เราสามารถเก็บของพื้นฐานต่างๆเนี่ยได้ครบครันมากขึ้นนะครับ รอบก่อนเนี่ยนะครับ กระเป๋าเรามันอยู่ประมาณ เยอะ <laughs> กระเป๋าเรามันอยู่ประมาณสิบนะครับ เอ้ย สามสิบ สิบแล้วเราเออ ตัดต้นไม้สักต้นนะ ระบายอารมณ์ เกมนี้นะครับ เป็นเกมที่หนึ่งคลิปเนี่ยจะมี อ่า เวลาค่อนข้าง เยอะเลยนะ นะครับ ประมาณ เออ กดตีผิดนะครับ ประมาณยาวไปนู่นน่ะ คลิปละประมาณ ยี่สิบ นาทีขึ้นไปนะ ยี่สิบ นาทีบวกเลยนะ เราต้องการทรัพยากรต่างๆนะ ซึ่งตอนนี้เราไม่มีอะไรเลย เจอแกะครับ แต่เจอแกะตอนที่ไม่มีอะไร สักอย่าง เย้ ข้างบนเป็นโซน อ่า โซนภูเขาไฟนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีแร่เยอะๆหน่อย จัดไปครับ หวังว่าจะไม่เจอต่อนะ ชืบเก็บก่อน ชืบเก็บมาก่อน ชืบเก็บสมุนไพร เย้ย เราเจอของว่ะทุกคน ถ้าเราสามารถคราฟ ที่ขุดเหล็กได้นี่จะดีมาก มันจะไม่เสียเวลามากนะ กับการแบบ มาขุดแร่ทอง คือ <laughs> คือถ้าเอาของพวกนี้เนี่ยของหินไปขุดทองนะ โคตรนาน เย้ยหมีไฟ นั่นแหละที่เราต้องการ แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้เพื่อนใจเย็นๆ เราจะล่าอะไรแน่ และและลิ้นพัน เราจะล่านายแน่นะ และล่าล่าแล่คืออะไรวะ เฮ้ย แล้วไม่มี หินปกติเลยเหรอเพื่อน เราต้องการของอะ เราอยากได้แร่เหล็กนะ ไม่งั้นเราเอาของพวกนี้ไปขุดเนี่ยขุดกันเป็นปีเลยนะ ถ้ามันไม่มีทางเลือกเราก็อาจจะต้องขุดนะ เย้แต่เราเจอก็หวังว่าไอ้ก้อนหินสองก้อนที่เราเจอเนี่ยมันจะให้เหล็กพอก็แก่การทำนะ เย้ได้หนึ่ง อีกก้อนหนึ่งข้างบน ไกลลงไป เดี๋ยวเรา ในซีซีซีรีส์นี้นะฮะในอ่าเริ่มตั้งแต่ ของเขาเรียกว่าอะไรของคลิปนี้ไปนะครับเดี๋ยวพอเล่นไปจนอ่าอยู่ได้แล้วนะครับพอล่าวัตถุดิบได้แล้วเดี๋ยวเราจะลองทำยาใหญ่กันดูนะครับ เห็นมีคนคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าพี่ผมได้สูตรยาใหญ่แล้วนะครับเดี๋ยวเอาไว้วันที่ทำอ่า ลองทำแล้วมันทำได้จริงเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาชื่อเขานะครับ มาอ่าลงในช่องด้วยนะครับนะ เดี๋ยวดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า คือตอนนี้ล่าไม่ได้ไง ล่าไอ้ที่เป็นวัตถุดิบไม่ได้นะครับ จื้ยมันใช้เท่าไหร่วะ ที่ขุดนะครับที่ขุดเหล็ก โอ้ยต้องการอีกอันหนึ่ง เฮ้ย มาบานในรอบนี้ ดูว่าจะได้ไหมคือแบบโคตรจะดวงดีฮะ ขุดเท่าไหร่ก็ไม่ได้จริง เออเป็นไงล่ะ รอบนี้มาแล้ว โอเคน่าจะได้ละพื้นฐานคร่าวๆ จัดมาครับที่ขุด เหล็กต้องมาก่อนแล้ว เครื่องป้องกันส่วนตัวต้องมานะไม่ได้ดีมากนะแต่แบบดีกว่าอ่ะไม่ใส่นะไม่ใส่มันเจ็บมากพูดตรงๆ ตรงนี้เราต้องการอาหารกันนะ แต่เราอยากได้แร่ทองก่อนเดี๋ยวเราขุดแร่ทองก่อนมันมีสองก้อนนะ ตรงนี้มีไฟนะเป็นอะไรที่น่าล่ามากเพราะถ้าเราล่าได้เราก็ได้ชุดเขาไวนะครับ เสียงลดนิดนึงนะ เวลาอัดมามาประจำเนี่ยไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกัน เพราะอะไรเหตุใดไม่เข้าใจฮะ อ่าขุดปะ ได้เอ้ยนี่แร่ทองแร่ทองเรา น่าจะพอแล้วมั้งนะครับพอในการทำที่ขุดแล้วมั้งมันใช้สองนะครับในการทำอ่าที่ขุดทอง โอเค เราก็ต้องตัดไม้เพิ่มนิดนึงเราไม่กลับไปที่เดิมนะครับขี้เกียจเดินหา ถึงวิธีนี้มันจะเปลือง ไม้นิดหน่อยนะแต่ว่ามันก็ช่วยได้นิดนึงนะ คิดว่าอาจจะต้องกลับไปเพราะว่าไอ้นี่หมด นะกองไฟนะมัน ใช้โอ้ย ให้ตาย น่าจะต้องคราฟกองไฟก่อนเพราะว่าเริ่มหิวอาหารเนี่ย แถวนี้มันก็ไม้ทั้งนั้นเลยนะ โอ้โหดูดิพอเราต้องการแม่งแบบ ให้ไม้มานิดเดียว อยู่ในที่ อย่างนี้ฮะ ในคืนที่หนึ่ง อันตรายจัดครับ สุดยอดโอ้โห โคตรจะให้ของที่มีค่าเลยอันนี้เดี๋ยวเราย่างเห็ดกินนะฮะ ครับหิวฮะรู้แล้วครับ ต้องย่างเห็ดกินก่อน ไม่ใช่กำลังย่างๆอยู่โดนตีไม่ไหวนะ มดมันไม่ให้อาหารนะนะเวลาล่านะ เอาละทีนี้ก็ ต้องได้นะฮะ สวยงาม ขวานยังไม่พอ ขุดแร่ทองตรงนี้ก่อนก็น่าจะได้ขวานนะครับ นี่แรงขึ้นเยอะ น่าจะได้ขวานแล้วนะ รอบนี้นะครับ เชือกหนึ่ง ขวานมันจะใช้ไม้ปะเออใช้ไม้จริงเลยตัดไม้อีก โธ่โหดร้ายว่ะ ทุบไปครับ ถ้าไม่มีจริงเราอาจจะต้องทำสลัดกินนะ คือถ้าเราได้ขวานนะมันก็จะง่ายขึ้น โอเคง่ายขึ้นทุกอย่างฮะ ดาบเหล็กเราพอไหมเหล็กพอนะครับ อย่างน้อยใส่ดาบเข้าไป เหล็กไม่เยอะฮะในช่วงต้น ถนอมถนอมไว้ก่อนนะ ล่าไก่ก่อนนะครับ เต่า เต่าก็ได้เต่าก็ให้เนื้อให้อาหารพอสมควรนะ ล่าง่ายเพราะว่ามันไม่ค่อยวิ่งเนี่ยนะเต่า เย้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาไงผมขอแค่อาหารเพื่อนโอ้โหมาเป็นตัวเลย ให้เรามีของก่อนเดี๋ยวเราจะฟาดหน้านายแน่นายไม่ต้องห่วง หมีเวน อย่างเสียใจ หมีชั่วฮะ <laughs> มันวิ่งอยู่นั่นน่ะคิดว่าไม่เห็นหรือไงฮึ อย่าตามมานะ ฉันเกลียดแกนะเจ้าหมีโง่ ตายไปซะเต่าพวกแกนะเต่าแกทำฉันโดนหมีตีนะ โอเคได้เกลือ ได้เกลือได้เนื้อนิดหน่อยฮะ พอได้ขวานทองแล้วเป็นไง ตุบเดียวแตกกับต้นไม้บอกเลยนะทำให้เราฟาร์มไม้ไวขึ้นเยอะ ตรงนี้มีแร่ทองขุดแร่ทองตรงนี้แล้วก็ ค่อยกลับไปข้างล่างเนี่ย นกกระดูก แต่เรายังไม่มียาแต่ถ้าล่าเขาได้นี่เราก็จะถึกขึ้นนะหมูก็โอเคนะ ฮัลโหล สามที่เหรอ ได้อยู่ ได้อยู่มั้ง น่าจะเปลี่ยนดาบทองได้แล้วมั้งนะคิดว่า เพราะว่าเราเจอทองเยอะเหมือนกันนะ อี พี นี้ เฮ้โอ้โหไม่เคยรู้สึกดีใจขนาดนี้ อะไร แต่กี้คืออะไรไม่รู้ Network ใช่ Network มีปัญหา เห็ดนะครับ โอ้รถเยอะจริงนะทุกคนขอโทษนะครับ หมีแกะหมีอีกแล้วไอหมีเวนโอ้ตรงนั้นแร่ทองจริงด้วยว่าแล้วใช่ ตรงนี้ก็แร่ทอง What the heck อะไรวะเนี่ยพอโดนไล่แล้วเจอแร่ทองรัวๆน้ำอาหารโอ้โห คำเดียวเลยครับโอ้โหโอเคน้ำ โอเคแร่เหล็ก เฮ้ยแร่ทองแร่เหล็กก็บ้าแล้วเดี๋ยวเราจะได้เปลี่ยนอาวุธกันเร็วๆนี่แหละ มดเนี่ยมันได้แต่ขาไม่รู้ขามดไปทำอะไรได้นะมันมันกินไม่ได้ อ่ากินน้ำเข้าไปดีขึ้น ได้ทองโอ้โห เอาจริงอะเนี่ยทำไมได้แร่ทองเยอะๆผิดปกติ แกกำลังหลอกเราใช่ไหม แกกำลังจะทำให้เราไขว้เขว และแกก็จะฆ่าเราใช่ไหม นี่คือแผนการใช่ไหมเฮ้ย เสียงอะไรตี อะไรมันกำลังตีบ้านเราอยู่ นั่นไง ไม่เอาฮะช่างมันครับช่างมัน ปล่อยมันไป ให้เข้าไปฮะ แค่นี้จิบจิบ เรา หิวข้าวแล้ว โอ้ชีวิตรันทด ได้แล้วครับได้ดาบ ทิ้งไป ได้เนื้อ เนื้อมาย่างเห็ดสี่ชิ้นโอ้โหทำไมชีวิตแล้วมันรันทดขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โห ตายแล้ว โอ้ โอ้โหอยากฆ่าว่ะจะไม่ไหวแน่ฮะพูดตรงๆ จะฆ่ามันฆ่าหมูป่าก่อนดีกว่า จริงๆนะไม่ไหวนะถ้าไปล่าหมีตอนนี้ตายตายแน่ ใครมันจะไปล่าไหวนี่ตีหมูป่ายังโดนตีขนาดนี้ฮะ โอ้โหแล้วสองตัวโอ้โหโคตรอยากล่าพูดตรงๆมันเป็นสิ่งที่เราควรค่าแก่การล่ามากหมีลาวาเนี่ย แต่เราไม่มีประดับไม่มีอะไรสักชิ้นเลยนะเนี่ย เสื้อผ้าก็เปลี่ยนได้แล้วนะครับเปลี่ยนเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเสื้อเหล็กได้แล้วนะครับ แต่ก็ เรา ล่าหมูป่าทำไมถ้าเราเปลี่ยนเสื้อเหล็กใช่ไหม แต่มันจะถึกขึ้นนะถ้าเราเปลี่ยนนะครับ โซนหนาวยังไม่อยากเข้าไปนะเพราะว่ามันอันตรายเยอะ เนี่ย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 แล้วก็เป็นหมูป่าพวกนี้นะครับตีแรงนะ ไม่ได้ตีธรรมดานะแล้วเราไม่อยากสู้โอ้โหหมี เราไม่อยากสู้ไง คิดว่าจริงๆมีแววจะได้เปลี่ยนเสื้อผ้าอีกรอบหนึ่งนะ คืออย่างน้อยๆอ่ะถ้าเราล่าหมีหมีได้นะมันจะทำให้เราง่ายขึ้นนะแต่ว่าเราจำเป็นจะต้องคราฟยาก่อน ซึ่งยาใช้เห็ดนะครับแล้วก็ สมุนไพรนะตอนนี้เราสามารถทำยาได้สี่ขวดนะครับผม ซึ่งมันก็ ก็ได้แหละ ล่าหมูอ่ะ เคี่ยวมันใช้เคี่ยวด้วยนะใช้เคี่ยวแล้วก็ ประดับเราทำได้แล้วปะ ประดับทำได้แล้วนะครับ สุดยอด กองไฟนี่มีอยู่ทุกที่จริงๆ เย้ยหมีโอ้โหขอโทษครับจะหืมครับของหน่อย โคตรเจ็บเดี๋ยวยังไงแกโดนเราล่าแน่แกไม่ต้องห่วง ขอให้เราทำใจก่อน จะมาบึ้ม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 นายแน่จริงๆ เข้าสู่ที่สองนี่เราคิดมากขนาดนี้เลย แร่ทองฮะ สามทีเต็ก ย่อ ขึ้นเป็นชุดทองเลยก็ได้มั้งเนี่ยนะ ไอหมูเวนพวกแกนั่นแหละชื่อตายซะ หมูบอกกูผิดอะไรเนี่ยนุช จริงๆใส่ชุดทองเลยก็ได้เนี่ย เล่นไป เพราะว่าแร่ทองเราเยอะนะ โอเคเราเจอเห็ดเอาไว้ทำยาแล้ว อ้าวบอกว่าจะสาม สุดยอด สามจริงไม่ติงนาง ใส่ชุดทองเลยก็ได้มั้งเนี่ย น่าจะถึกขึ้นนะครับใส่ชุดทองใส่แหวนนกนะครับได้อยู่ น่าจะ พอไปวัดไปวาได้มาหอนแล้ว คือชุดหินมันก็กากอะเนาะ เราฆ่าไก่กับแกะเพื่อรีเลือดได้นะ พูดแล้วก็ล่ามกัน แกะไปไหน ทนายวิ่งมาอย่างนี้นายจะโดนเราล่านะฮะ ขอเนื้อกับหนัง โย่โอเคสวย ทีนี้ก็แค่หาไก่ ตากตากสักหน่อยนะผม จุกออกมากัน แต่เราจะยังไม่ไปไหนนะ นี่ไงเราเจอไก่ละ ไก่กับเห็ด เห็ดก็สำคัญ ไก่ก็สำคัญ เออ โคตรตึง นี่เลยเราเจอหอยทากเรืองแสงแล้วนะครับ ตัวนี้แหละมันทำให้เรารีเลือดได้ โอ้ fucking god เจอหมูเวน เราได้ที่นอนแล้ว ล่ามันนะ เย้ย อย่ามายุ่งกับเราได้ปะวะ ปล่อยเราไป นอนนะ ต้องรีบนอนก่อน นอนก่อนแล้วกันนะ ไม่อยากนอนแต่ว่าเลือดไม่มี โอ้ หมดไปครึ่งวัน อยากจะร้องไห้ฮะ มาก่อนเลยฮะ ยาครับ อันนี้ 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 ไม่ได้ เราทำไม่ได้ เราต้องย่างเป็นเนื้อสเต็กโง่ไปก่อน เพราะว่าเราต้องใช้เห็ดอยู่นะ ต้องกินสเต็กไปก่อน เกลือนี่เดี๋ยวทิ้งไปนะ ไม่ได้จำเป็น เราต้องการโพชั่นนะ เห็ดมันพอดีกับยาพอดีนะ โอเคกิน อ่าครับ ดาบเราครับไปแล้วนะ ทีนี้ก็ใส่แหวน ใส่เกราะ บวกเจ็ด ชุดหมูนี่บวกห้านะ ไม่ ไม่ดีเท่าชุดทอง ฉะนั้นก็ใส่ชุดทองไป โอ้โห เสียงรถแม่งโคตรเยอะ ฉะนั้น เราทิ้งไปฮะ อะไรที่ไม่ได้ใช้ หนังหมูนี่ไม่ได้ใช้ฮะ ชุดทองดีกว่า เขี้ยวหมูก็ไม่เอาครับ ชุดทองแหลมกว่า โอเค ชุดทองนะ เราคือเทพเจ้าแห่งทอง ทอง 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 ฆ่าไก่ เก็บขน เอาละตรงนี้เราเป็นชุดทองนะก็มียาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราล่าหมีแล้วนะ เห็ด วุ่นวายจังเลยนะฮึ สักทีดีไหมเนี่ย ถ้ามันติดว่าเราจำเป็นจะต้อง เอายา เออนะไม่ ไม่ไม่เอายาไว้ตีกับหมีนะแกโดนแน่จริง มีหมูเวนก่อกวนอยู่ได้ เอานะ หมีไปไหนหมดมารอบนี้เรามากระซวกไส้แล้วเพื่อน แกะ โอ้ฟัก พอล่าตัวหนึ่งทำไมมันต้องเจออีกตัวหนึ่งวะเนี่ยให้ตายชีวิตมันโหดร้ายฮะ เออตายไปเถอะเพื่อน มานี่เพื่อนไอหมีเวน พี่ไปฮะ เรามียา เรามียากิน เรามียากินโอ้โห อย่างเจ็บปวด เอาละตรงนี้เราพอจะล่าได้ละ ขออีกตัวหนึ่งฮะก่อนนอน แร่ทองครับผม เยอะเยอะจังเลยฮะทำไมรอบนี้มันให้แร่เรามาเยอะจังเนี่ย เออพร้อมกับหมาที่เยอะด้วยมั้งเนี่ย สองตัวแล้วไง ปล่อยเข้าไปฮะ เฮ้ยเพื่อนนายไม่สมควรมาไล่เรานะเพื่อน นั่นน่ะมีสัตว์เยอะแยะเลย ต้องการหมี หมีไปไหนหมดอ่ะตอนเราหาไม่เจอนะนิสัยไม่เล เฮ้ย ท้าทายแล้วเหรอนุชเราออกมาให้แล้วนี่ไงนุชนะหมีบอก ตายห่าไหมเนี่ย โดนหมีตีตายไหมครับทุกคน เกือบตุย นอนก่อน ต้องล่าหมีซ้ำอีกตัวหนึ่งด้วยนะ ไม่พอนะครับ เยอะยังไม่ใช่ตอนนี้รู้แล้วว่าจะล่าแต่ไม่เอาตอนนี้เพื่อน มาตอนนี้เนี่ยเหมือนบอกให้เราไปตาย ตายเหอะอะไรประมาณนั้นน่ะ ไปแล้วหมี หมีไปเรา ให้เราไปนอน ที่นอนนี่คือลีเลือดเอออ่ะ เติบโต <laughs> โอเค ได้ยายขวดหนึ่ง ครับเป็น หมวกหมีฮะ ถึกขึ้นเพราะว่าบวกสิบสาม เสื้อยังไม่ได้นะเพราะเสื้อเนี่ยใช้หนังอีก มา ถึกแล้ว ทิ้งไป นี่เกมมันนี่มาคุยกัน หน่อยดีวะฮะ เหลือล่าไดโนเสาร์ทำอาวุธนะแม่งก็ข้ามไปล่าหมีไฟเลย ชื่อแกถึกมาจากไหนเฮ้ยแกคิดว่าแกเก่งหรือไง อาหารเยอะฮะชุดหมีก็ได้แล้ว ชุดทงชุดทองอะไรนี่ได้สาระต้องชุดหมี จะโหโหดเลย มาถึงนี่ถึกเลยฮะ ทิ้งไป โคตรตึง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับ Alive Island ใน อ่ารอบนี้นะบอกเลยว่าตึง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 โป๊ะฮะเหลือแค่อาวุธที่เราต้องเปลี่ยนนะครับก็คงจะไปล่าในส่วนของหมีละวงละวาอะไรก็ว่าไปนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยไม่ไหวแล้วนะครับเจ็บเนื้อเจ็บตัวเหลือเกินนะครับแล้วก็ยาวนานแล้วด้วยนะต้องพักแล้วนะครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกับ Alive Island นะครับผม